สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มีสูตร หลักหน่วย หลักหน่วยล่างนะครับมาฝากกันอีกหนึ่งสูตรนะครับผม สูตรนี้เข้ามาทั้งหมดเจ็ดงวดติดนะครับ ยังไม่เคยลงนะครับสูตรนี้จะว่าเป็นสูตรใหม่ก็ใช่จะว่าเป็นสูตรเก่าก็ใช่นะครับเพราะว่าสูตรนี้อยู่กับผมมา คำนวณไว้ก่อนหน้านี้เข้ามาแล้วสองงวดนะครับที่ผมเห็นผลงานนะครับแต่ไม่ได้เอาลงนะครับ วันนี้ก็เลยเอาลงมาฝากกันนะครับ <coughs> ซึ่งเห็นว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ เป็นตัวเลขแค่สามตัวนะครับ มาในหลักหน่วยล่าง ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลง ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลก่อนที่จะนำไปใช้ <coughs> ก็รับชมแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr Channel หวยฟรี ทาง YouTube สำหรับสูตรนี้นะครับงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวด วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับคำนวณจากสิบหกมิถุนายนเพื่อหาผลของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะมีอยู่สี่ตำแหน่ง <coughs> ก็จะเป็นหลักแสนนะครับหลักแสนบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ งวดแรกนะครับหลักแสนคือเลขห้า ห้ามาบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสามได้เลขสาม เพิ่มไปสองแต้มนะครับสามเพิ่มหนึ่งเป็นสี่ สี่เพิ่มหนึ่งเป็นห้า สาม สี่ ห้านะครับตัวไหนจะมา หลักหน่วยล่างนะครับ หนึ่งกรกฎาคมนะครับผลรางวัลที่ออกสาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างออกแปด สาม ตัวที่มานะครับหลักหน่วยล่างคือเลขสาม งวดต่อมานะครับ หลักแสนคือเลขสามนะครับสามมาบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสองนะครับได้เลขสอง ได้เลขสองนะครับเพิ่มอีกหนึ่งนะครับเป็นสาม สามเพิ่มหนึ่งเป็นสี่ ได้สอง สาม สี่นะครับตัวไหนจะมาหลักหน่วยล่างนะครับ ผลรางวัลของงวดต่อมานะครับสิบหกกรกฎาคมออกแปด เจ็ด สาม สอง แปด หก สองตัวล่างออกห้า สาม หลักหน่วยนะครับตัวที่มาคือเลขสาม งวดต่อมานะครับ หลักแสนคือเลขแปด แปดมาบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสองนะครับได้เลขสอง สองเพิ่มหนึ่งเป็นสาม สามเพิ่มหนึ่งเป็นสี่ ได้สอง สาม สี่นะครับ ผลรางวัลของงวดต่อมานะครับหนึ่งสิงหาคมออก ห้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่ง สองตัวล่างออกเก้า สอง หลักหน่วยตัวที่มาคือเลขสอง เอามาดูต่องวดต่อมานะครับ หลักแสนคือเลขห้านะครับห้ามาบวกสามเป็นแปด แปดบวกศูนย์ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด เพิ่มหนึ่ง เป็นแปด แปดเพิ่มหนึ่งเป็นเก้า ได้เจ็ดแปดเก้านะครับตัวไหนจะมาหลักหน่วยล่าง ผลรางวัลของงวดถัดมานะครับสิบหกสิงหาคมออกเก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สองตัวล่างออกแปด แปด หลักหน่วยนะครับตัวที่มาคือเลขแปด งวดต่อมานะครับหลักแสนคือเลขเก้า เก้ามาบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามอีกนะครับเป็นสิบหก ได้เลขหก เพิ่มหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดเพิ่มหนึ่งเป็นแปด ในหก เจ็ด แปดนะครับตัวไหนจะมาหลักหน่วยล่าง ผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ หนึ่งกันยายนนะครับออก เก้า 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 เจ็ด สองตัวล่างออกเก้า แปด หลักหน่วยตัวที่มาคือเลขแปด งวดต่อมานะครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับคือเลขเก้า เก้ามาบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบหก <coughs> เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้านะครับสิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เจ็ดเพิ่มหนึ่งนะครับเป็นแปด แปดเพิ่มหนึ่งเป็นเก้า ได้เจ็ดแปดเก้านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับผมเมื่อกี้กลัวบวกผิด เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับถูกแล้วได้เจ็ดแปดเก้านะครับ เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ สิบหกกันยายนนะครับออกสองสี่สี่ ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างออกห้าเจ็ด ตัวที่มาคือเลขเจ็ดนะครับหลักหน่วย งวดต่อมานะครับหลักแสนคือเลขสองนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือเลขสอง สองมาบวกสองนะครับหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสองอีกเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า ได้เลขเก้านะครับเก้าเพิ่มหนึ่งนะครับเป็นสิบ ก็คือศูนย์นะครับศูนย์เพิ่มหนึ่ง ได้เก้าศูนย์หนึ่ง ผลรางวัลของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ออก แปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม สองตัวล่างออกห้าเก้า หลักหน่วยตัวที่มาคือเลขเก้า อันนี้คือสถิติที่ผ่านมานะครับ เข้ามาทั้งหมดก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดติดนะครับ งวดนี้เรามา ตามลุ้นกันนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่สำหรับสูตรนี้ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับคือเลขแปด หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขห้าหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองคือเลขหนึ่งและก็หลักหน่วย เลขท้ายครั้งที่สองเหมือนกันนะครับคือเลขศูนย์ แปดมาบวกห้านะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่นะครับบวกศูนย์ก็เป็นสิบสี่ได้เลขสี่ สี่เพิ่มหนึ่งนะครับเป็นห้า ห้าเพิ่มหนึ่งเป็นหก ได้สี่ห้าหกนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ จะเดินต่อหรือไม่สำหรับสูตรนี้ ถ้าเราไปดูกับสูตรอื่นๆมันก็มีตัวชนนะครับงวดนี้ ถ้าหลายๆ คลิปหลายๆท่านที่ได้ดูนะครับลงไปมันก็จะมีตัวชนนะครับหลักหน่วยล่างค่อนข้างจะตรงกันนะครับงวดนี้ อย่างสูตรนี้ที่เข้ามาก็ สอง สาม สี่ ห้า <coughs> สูตรนี้ก็ สองหนึ่งสี่ ก็หลายสูตรนะครับงวดนี้ก็มีตัวชน หลักหน่วยหลักสิบนะครับ คิดว่า เลขล่างก็คงจะสรุปไม่ยากนะครับงวดนี้ แต่ว่าเลขบนก็ ยังดูดูก่อนนะครับเลขบนเพราะว่ามัน สูตรมันก็ขัดขัดกันอยู่ เราก็จะ เดี๋ยวผมขอดู ชัดๆก่อนนะครับสำหรับเลขบนนะครับสำหรับเลขล่างนะครับสองตัวล่าง เดี๋ยวจะสรุปให้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็คงจะ ไม่ลงนะครับก็คงจะหมดแล้วสำหรับสองตัวล่างนะครับก็ รอสรุปนะครับในคลิปต่อไปสำหรับ สองตัวล่างนะครับ เพราะว่าอาจจะสรุป เสาร์ เสาร์อาทิตย์จะไม่ค่อยสะดวกนะครับถ้าวันเสาร์พรุ่งนี้วันนี้วันศุกร์นะครับที่อัดคลิป ถ้าวัน พรุ่งนี้วันเสาร์ถ้าไม่ได้สรุปก็ น่าจะเป็นวันจันทร์นะครับจะสรุปล่าง อันนี้ของงวดวันที่สิบหก ตุลาคมนะครับหลักหน่วยนะครับเรามารอลุ้นกันนะครับว่า จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาจะเดินต่อหรือไม่ สถิติก็เจ็ดงวดติดนะครับเป็นตัวเลขสามตัวนะครับน่าสนใจแล้วก็มีตัวชนนะครับงวดนี้ จะเดินต่อหรือไม่ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับ ทาง YouTube ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับเลขบนก็จะมียัง จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับจะลงให้ดูนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่สำหรับเลขล่างก็ หมดแล้วครับรอชุดสรุปนะครับสำหรับสำหรับ สองตัวล่างนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณอีกครั้งขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ